สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรานะครับ Manee Gif Travel นะครับ ก็จะเดินทางไปกางเต็นท์กันนะครับ ที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิก็บริเวณเนินกูดดอยนะครับ ที่เราเคยไปนะครับ ครั้งนั้น เราไม่ได้กางที่เนินกูดดอยนะ เราไปกางที่ เนินช้างเผือกนะครับ ใกล้ๆกันอยู่บริเวณเดียวกันนั่นแหละนะ วันนี้พี่กิฟเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างพี่กิฟระหว่างทาง
ดูเราคือเราออกเดินทางมาแต่เช้าไงเราก็เลยได้เห็นดูดีบรรยากาศหมอกเต็มเลย
เนี่ยข้างหน้าหมอกขึ้นเนี่ยหมอกลงเต็มเลยเนี่ย ตลอดทางเลยครับ
โอ้โหดูดิ
สวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะครับ คือสภาพบรรยากาศจริงนะครับ
สวย
อาจจะเห็นหมอกได้เยอะกว่านี้นะครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆขับรถไปอย่างนี้ตลอดทางเลยนะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ เนี่ย
หมอกยังเยอะอยู่เลยเนาะ
หมอกยังเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เจอกันที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเลยนะครับ
ครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ เดินลงไปชมด้านล่างกันนะครับ บรรยากาศช่วงนี้กำลังดีเลย ลมก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวตามพี่หนุ่มมานะครับ ก็เรากางเต็นท์ไว้ด้านบนแล้วก็กางทาร์ปไว้ที่ ด้านล่างนะเพื่อจะชมวิวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกัน ว่าวิวจะสวยแค่ไหนดูพี่กิฟต์นะชิลเยอะ <laughs> พี่กิฟต์ชิลมากเลยอยู่ด้านล่าง <laughs> พี่กิฟต์ทักทายเพื่อนๆหน่อย
แล้ว
<laughs> เป็นไงบรรยากาศดีปะ ดีมากเลยนะ
อุ้ยยังเย็นอยู่เลย
เนี่ย
อากาศเย็นมากเลย
อากาศค่อนข้างเย็นเลยดูวิวด้านหน้าเรานะ นี่นะครับเนี่ย มุมมองของพี่กิฟต์นะครับ
นู่น แต่ว่าตรงนู้นยังมีหมอกอ่อนๆอยู่เลยนะนู่นสุดไปนู้น
ใช่ วิวดีมากเลยนะ ทางด้านโน้นก็จะเป็นจุดชมวิวที่เราสามารถที่จะลงไปชมวิวได้นะครับ นี่วิวโดยรอบนะครับของจุดบริเวณลานกางเต็นท์กูดอยตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะครับ เมื่อครั้งก่อนเราเคยไปกางเต็นท์อยู่ทางด้านโน้นคือ ช้างเผือก เนินช้างเผือกนะ วันนี้เรามาแก้มือครับเรามาที่เนินกูดดอยนะครับก็จะมีพี่ๆนะครับ ที่เขามากางเต็นท์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ยังมาไม่เยอะเท่าไหร่นะก็พอมีบ้าง แ
พอมีบ้างมันก็อยาก
ต่วันนั้นน่ะวันนั้นที่เรามาเยอะเยอะกว่านี้มากเลยนะครับก็จะได้ชมบรรยากาศ ตรงนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะช่วงนี้ คาดว่ากลางคืนนะครับน่าจะมีหมอกแล้วก็น่าจะหนาวกว่านี้เนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเรา ไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกัน
อันเนี้ยเขามีแบบว่าเป็นเตาเอาฟืนใส่
ตรงนี้ ก็จะมีเตานะครับให้เรา
ใช่แต่เป็นเตาฟืน
ไปใช้ได้นะครับ ใส่ฟืนหรือใส่ถ่านก็ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอามานะแต่ถ้าเกิดเราเอามาเองก็ นี่
นี่เราอยู่ จุดชมวิว
ทางด้านโน้น
เนินช้างเผือกไปทางโน้นใกล้ๆกัน
แล้วก็นี่
ทางนี้ชมวิวกูดดอย
กุดดอยโอเคเดี๋ยวเราไปชมกุดดอยกันก่อน ก็จะมีต้นปงนะครับอยู่ทางด้านนี้ปลูกไว้ ข้างๆทางเดินที่เราจะไปนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของเนินกูดดอยนะครับ ก็สามารถที่จะมองเห็นทัศนียภาพที่ค่อนข้างที่จะไกลเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านนู้นนะก็จะเป็นน่าจะเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับที่จะเป็นน้ำทางด้านนู้นนะครับ ตลอดแนวเลยก็จะเป็น วิวทิวเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ลมก็ค่อนข้างที่จะมีมาเรื่อยๆนะแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นพอสมควรนะ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะอยู่ด้านบนนู้นนะ
เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นแต่เท้าเลย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวช้างเผือกนะครับ ไปพี่กิ๊ฟ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะไปช้างเผือกนะเน
อันนี้เราไปเนินช้างพายก่อนี่นะ
ย จะไปช้างเผือกนะแต่ว่าเราจะไป ตรงช้างพายก่อนนะ ก็จะเป็น พี่ๆที่เข้ามากางเต็นท์นะ ทางด้านนี้นะ
อืม ตรงนี้ก็เป็นลานกว้าง
ใช่ลานกว้างแต่ตรงนี้จะไกลห้องน้ำหน่อย
ใช่
คือจะต้องเดินขึ้นเนินกลับไปไงครับ ตรงที่พี่หนุ่มกับพี่กิฟกลางเดินอยู่ทางด้านหลังโน้นอ่ะจะใกล้ห้องน้ำนะ ก็ ไม่ต้องเดินไกลแล้วก็ไม่ไกลลานจอดรถมากด้วยนะเวลาที่เราขนของสัมภาระลงจากรถนะมันไม่ไกลไง นี่นะครับ
อันละไม่เกิน 5 คน
จุดชมวิว ช้างพายนะไปเลยไปชมกัน
นี่ก็ไม่เกิน5 คนเพราะว่าตอนนี้มีเราสองคน
โอ้ยเราสองคนก็เท่ากับ 3-4 คนแล้วน้ำหนัก <laughs> ไปชมบรรยากาศนะเห็นไหมครับเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นมุม ที่จะสามารถมองเห็น ทิวเขานะครับสวยๆตรงนี้นะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ ตรงนี้ไม่มีคนขึ้นมาดูเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนมากจะไปดูที่ จุดชมวิว กูดดอยที่เราไปเมื่อกี้นะ
ใช่เพราะเวลาถ้าไม่เห็นมันบุ่มลงมาอยู่ตรงเนี้ย มันบุ่มลงมาชั้นเลย
นี่ คือเราโดนแดดแต่ว่าเราไม่รู้สึกร้อนนะเพราะว่าอากาศมันเย็นไง
ตรงนี้ดิกิฟ
คือรู้สึกเราจะอบอุ่นมากเลย
ไอ้กิฟเดินลงไปชั้นล่างให้ดูไหมตรงเนี้ย
โอเคปะ
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่กิฟจะเดินไป ชั้นล่างนะครับให้เพื่อนได้ชมกันก็จะมี2ชั้นนะครับนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะมองขึ้นมาเห็นทางด้านนี้นะเห็นไหมครับ ก็จะเป็นทิวเขานะ นี่ก็จะเป็น
ฮัลโหล
ภูเขาอ้าวพี่กิฟมาแล้วเหรอ
ชั้นเราไม่เกิน5 คนชั้นตรงนี้ห้ามไม่เกิน5 คนชั้นที่พี่หนุ่มยืนไม่เกิน5 คน
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่า เขากลัวมัน <laughs> น้ำหนักมันจะเกิน
<laughs> กลัวมันพังใช่ไหม
กลัวน้ำหนัก
อ๋อนน นะครับพี่กิฟลองทำท่าชี้หน่อยสิว่าเขื่อนอยู่ตรงไหนขาวๆนู่นน่ะ
ไหนอะ
น่าจะเป็นเขื่อนนะ
นู่น
เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ
นู่น
ป้า
โอ้ย
เดินขึ้นเนิน เหนื่อย แค่นี้ก็เหนื่อย
นี่ไงช้างใหญ่ด้วย
ไหนแม่ช้างหันมาหน่อยสิ
เนินช้างพายค่ะ
นะแม่ช้างหันมาแล้วนะครับ
<laughs>
ไป ไปเลยนะไปเลย
อุ้ยอยู่
เดี๋ยวเราจะลงไปทางด้านนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาทำไว้ให้กางเต็นท์นะครับจะเป็น
อุ้ยตรงนี้ก็สวยเนี่ย
ชั้นดิน เรียบๆนะ ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้เหมือนกัน นี่นะครับ โอ้
ข้างในอะ
เดินนี่ยังเหนื่อย
เหนื่อยแต่ไม่มีเหงื่อออกนะ
มันเหมือนกับว่า
เย็นน่ะ
อากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นไง
เย็นแบบช่ำๆเลยอะ
ดูฟังเสียงพี่หนุ่มเดี๋ยว หายใจไม่ทัน
<laughs> กว้างด้วยแล้วก็มีเนินด้วย
ตอนนี้ก็กางได้หมดนะครับนี่เขาทำไว้ให้กางเต็นท์นี่แหละ
มันเหมือนเป็นขั้นบันไดเนี่ย
คือเนี่ยเขาจะทำเป็นขั้นบันไดนะเนี่ยพี่กิ๊บดู เห็นไหมเนี่ยเขาจะทำ
เนี่ยหนึ่งล็อกแล้ว
เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะให้เรามากางเต็นท์ได้นะครับคือถ้ากางเต็นท์ตรงนี้ก็หันลงมาก็จะ เป็นป่าไผ่นะตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ทางด้านหลังนู้น ก็จะเห็นกับวิวนะ
นี่ไปชวนพี่หนุ่มมาหลายรอบเพราะว่ายังกางไม่ทุกมุมเลย <laughs> สองครั้งแล้วอ่ะ
นี่เรามา2 ครั้งแล้วนะครับ รอบนี้รอบแก้ตัวครับเพราะว่ารอบที่แล้วเราไปกางที่นี่ทางนู้นนะรอบที่แล้วเราไปกางที่เนินช้างเผือกกันนะครับไม่ใช่อะไร อยากมากางที่กูดดอยนี่แหละแต่ปรากฏว่ามันลานมันเต็มไงก็เลยต้องไปหลบมุมอยู่ทางด้านนู้นนะครับเพื่อนๆที่ติดตามเราอยู่ก็ ขึ้นไปดูคลิปเก่าๆของเราได้เนาะ เดี๋ยวเราเดินบันได ตอนนี้ขึ้นแพงบนนะครับ ก็จะมีเต็นท์อยู่ด้านบนนะครับ พี่กิ๊บไหวไหม พี่กิ๊บก็เดินขึ้นมาแล้วครับไปเราตามพี่กิ๊บไป เซครับพี่กิ๊บเซ เซมาทางนี้นะ เซมาทางนี้เซมากุเตะนะ
เฮ้ย
ไป ตามพี่กิ๊บไปครับ
เออแต่ตรงเนี้ยคนจะมาเยอะมากเลยนะที่ชมวิวจุดเนี้ย
ใช่ใช่
เวลาเรามาทีไรต้องรอคิวลงไปทุกทีเลยเพราะว่ามันเกินไง
ก็จะมี จุดไว้ล้างจานให้นักท่องเที่ยวนะที่มากางเต็นท์ทางด้านนี้นะครับ
มีเยอะมากค่ะที่ล้างจาน
ก็มีหลายจุดนะครับเดี๋ยวพาไปชมกัน
นี่ไงที่ของเรา
ตรงนู้น เราเคยมากางเต็นท์ทางด้านนู้นนะครับทางนู้น
นี่ไง ป้ายชัดเลย จำกัดจำนวนชั้นละ5 คน
ไปเดี๋ยวให้พี่กิ๊ฟลงไปก่อน
นะคนละ5
ไป
ไปไหนแน่ๆ ทางนี้ได้อยู่
นะ เราขึ้นแมงบนละ เป็นไงพี่กิ๊ฟ
สวยเลยโอ้ดูนี้
นี่นะก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดชมวิวหนึ่งนะเขาเรียกว่าจุดชมวิวเนินช้างเผือกนะครับ
มอสขึ้นใช่ไหมอย่างนั้น
ไหน
<laughs> เขียวว่านอนนะ <laughs> มอสขึ้นภูเขาใช่ไหม
ไม่ใช่มั้ง เดี๋ยวให้ดูวิวทางด้านนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะที่จะสามารถกางเต็นท์ได้เช่นกัน นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามากางเต็นท์อยู่ บ้างแล้วนะทางด้านนี้ ตอนนั้นนะที่เรามากางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีไก่ป่านะตอนเย็นๆนะครับเขาก็ มาเป็นฝูงเลยเขามาหากินอาหารไง เดินผ่านหน้าเต็นท์เราไปเลยเราก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะเขาก็มาแบบ ชิลๆนะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เรามากางเต็นท์กันเมื่อก่อนนะ วิวก็สวยนะแต่ว่าวิวไม่กว้างเหมือนทางด้านนู้นไง
ห้องพักก็มีด้านซ้าย
นี่นะครับเป็นวิว อีกวิวหนึ่งก็ลงจากนี้ก็ ถ้าเหยียบใบไม้ก็คงจะลื่นเลยนะ ลื่นลงไปนู่นเลยครับ <laughs> ต้องตามไปเก็บข้างล่างนู่นแหละครับ นะ
ใช่ดิ พี่หนุ่ม
เนี่ยนะ เพื่อนๆลองจินตนาการภาพตามพี่หนุ่มนะเมื่อคราวที่แล้วที่เรามากางเต็นท์กันตรงนี้นะแล้วเราต้องเดินไปเข้าห้องน้ำทางด้านบนทางนู้นนะเห็นไหมครับ แล้วก็
พอดีเลย
เราก็ต้องเดินขึ้นเดินลงกันตรงนี้เราก็เลยเอ้ย รอบนี้นะยังไงเราต้อง ถ้าลานไม่ว่างยังไงเราก็ต้องเอาข้างบนให้ได้นะเพราะว่าเหนื่อยมาก
<laughs> ตาสว่างเลยอ่ะไปกลับไปกลับแล้วตอนคืน
<laughs> ดูสิก็จะเป็นขั้นบันไดให้เราเดินอ่ะเห็นไหมไอ้พี่คิดเนี่ยไหนเนี่ยบันได
โอ้โห
เดินกันจนเหนื่อยอ่ะ
ไกลไม่ว่ามันขึ้นเนินด้วยไง
มันขึ้นเนินไงแล้วไหนเราจะ ขนสัมภาระลงมาใช่ไหมเราอีกอย่างก็คือ เวลาเก็บสัมภาระด้วยไงครับ ที่นี่ไม่มีรถเข็นนะครับเราต้องยกขึ้นยกขึ้นยกลงเองนะ จุดนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับล้างจานนะครับก็จะมีถังขยะนะ ทางข้างๆแล้วก็จะมีห้องน้ำนะ ไม้ไผ่นี้ก็เป็นห้องอาบน้ำชายนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำ ชายหญิงตลอดแนวทางด้านนู้นเลยนะครับตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ นี่ภาพ นี่ก็เป็นภาพทางด้านหลัง เราก็ขึ้นเนินเราก็ รู้สึกว่าเราจะหายใจไม่ค่อยทันนะ พี่กิฟเริ่มเหนื่อย
แล้วก็เดินไปห้องน้ำดูดิห้องอาบน้ำชายเขาคลาสสิกมากเลยอะเข้าไปได้ไหมห้องไม้ไผ่อะ
เนี่ย พี่หนุ่มเคยเข้าไปถ่ายแล้วนะอยู่ข้างในก็จะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ
ธรรมชาติสุด
เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองกลับไปดูคลิปเก่าของเราที่ เป็น จุดกางเต็นท์เนินช้างเผือกนะครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเรา พาไปชมห้องน้ำด้านบนกันดีกว่านะครับเพราะว่าจุดนี้เราเคยมาถ่ายแล้วนะ ค่อนข้างสะอาดนะครับห้องน้ำ เดี๋ยวไปชมห้องน้ำชายดีกว่า นี่ ห้องน้ำ หญิง แล้วก็ ห้องน้ำชายนะ ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าไปด้วยนะนี่ก็จะมีรองเท้าอยู่ด้านหน้านะ นี่ จะเป็นชักโครกนะครับ ทางด้านนี้เราก็จะมีสายฉีดนะ นี่ก็เหมือนกันครับ อ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ห้องอาบน้ำกัน อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับนี่ห้องอาบน้ำหญิงแล้วก็ห้องอาบน้ำชาย อยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาไปชมห้องอาบน้ำชายกันว่าเป็นยังไงนะครับก่อนขึ้นไปครับเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ นี่ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำนะครับนี่ ก็จะมีถังน้ำ แล้วก็มีฝักบัวนะครับ สองห้องทางด้านนี้แล้วก็ ทางด้านนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับเป็นแบบชักโครกนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับ นี่นะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นโถปัสสาวะชาย แล้วก็จะมี อ่างล้างหน้าพร้อมกระจกนะครับ พอมองออกไปทางด้านหน้าห้องน้ำก็ จะเป็น ป้าย เนินกูดดอยนะครับนี่ก็เป็นบัตรที่เรา
เข้ามาอุทยาน
เข้ามาอุทยานนะครับทั้งหมด170 บาท
ใช่ค่ะ
ก็มี ค่ากางเต็นท์คนละ 30 ค่าของคนเข้า
ใช่เลย
ผู้ใหญ่คนละ 40คันละ
40 บาทแล้วก็ลด 30 บาท
30 บาทลองรวมดูน่าจะ170นะ
น่าจะ170ทีนี้ มันสามารถที่จะไปเข้าน้ำตกจ๊อกกระดิ่งได้ต่อเลยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ
เพิ่มเติมไม่ต้องเสียเพิ่มเติมก็คือเราได้เสียค่าเข้าอุทยานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ เสียรอบเดียว
รอบเดียวโอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่นกันนะไป ตอนนี้เราก็มาถึงที่ น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะแต่ว่ายังไม่ถึงน้ำตกดีหรอกเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในอีก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นด่านชำระค่า เข้าไปด้านในนะครับของอุทยานแต่ว่าเรามี บัตรแล้วนะที่เราได้ชำระตรงที่เราเข้าไปลานกางเต็นท์ของอุทยานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเดี๋ยวเราเอาบัตรให้พี่ๆเขาดู นี่ก็จะเป็นอัตราค่าผ่านเข้าอุทยานนะครับ เราก็ให้พี่กิฟ พาเราเดินไปที่น้ำตกนะครับพี่กิฟบอกว่ามาบ่อยเหลือเกินมาตั้งแต่สมัยยังไม่ต้องจ่ายค่าเข้าไปข้างในนะครับมาตั้งแต่ยังไม่มีทางเดินแบบนี้ด้วย <laughs> คือตอนนี้คือเขาพัฒนาแล้วนะ มีสะพานมีอะไรเรียบร้อยนะตอนนี้พี่กิฟบอกว่าการที่เราเดินทางมาเราต้องมีน้ำด้วยเนี่ยพี่กิฟแบกน้ำมาให้พี่หนุ่มนะครับระหว่างทางถ้าเราหิวน้ำเราก็กินน้ำจากตรงนี้ได้เลย <laughs> นี่คือตาน้ำหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ตาน้ำนะครับคือท่อน้ำนะครับ <laughs> นี่ฮะ เส้นทาง เราก็เล่นกันไปด้วยนะ ไหนยังพี่กิฟ
ย่าง
ไหวว่าเดินชิดขวาเดินชิดขวาป้ายบอกเดินชิดขวา ก็จะมีจุดพักนะครับให้เรา นั่งพักได้ด้วย ทางด้านนี้ พักไหมพี่กิฟ
ไม่อ่ะ
พี่กิฟบอกไหวครับไหวก็ไปสิครับรออะไร
มีคนมาเยอะมากข้างหลังเราก็มีคนตาม
ทางด้านหลังก็นะครับเราเดินก็ไม่ได้มาคนเดียวนะก็มี นักท่องเที่ยวที่เดินมานะครับทางนู้นก็เยอะเหมือนกัน เราเดินมาสักพักเราก็จะมาถึงสะพานเนี่ยครับ เมื่อก่อนไม่มีนะ เราต้องเดินข้ามน้ำเอาแต่ ทางอุทยานได้ทำสะพานมาให้เราแล้วเดินข้ามไปแบบสบายๆ นะ ตอนนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะ เย็นสบายเลย นี่นะครับ น้ำที่ไหลมาจากน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะก็อยู่ไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่นะทางด้านโน้นก็จะถึงแล้ว
เราจะถ่ายได้ไหม
ก็จะมีสะพานนะครับตอนนี้
ที่มันถ่ายได้ก็ ตรงนี้ก็สวย
เราก็ให้พี่กิ๊ฟลงไปก่อนนะครับทางด้านโน้นนะครับโน้นลงไปแล้ว นี่ก็คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ พี่กิ๊ฟเรียกแล้ว พี่กิ๊ฟก็กำลังชมบรรยากาศนะอากาศตรงนี้ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับลม พัดมาทางด้านนี้
น้ำใสมากๆเลยเพื่อนๆทุกคนดู เป็นสีเขียวมรกตเลย พี่กิฟนั่งอยู่ตรงนี้มีน้ำกระเซ็นเข้ามาด้วยค่ะ
ก็ บรรยากาศของน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ ตรงนี้ ลมค่อนข้างที่จะเย็นเลยที่ลงมาจากน้ำตกนะครับ น้ำก็น่าจะเย็นมากๆนะ วันนี้ พี่กิ๊ฟลงไปนั่งข้างล่างเมื่อกี้ชิลเลยแหละ ยังไม่อยากกลับนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เต็นท์แล้วนะ เอาไปกินนะ
เรา
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของช่วง ใกล้ที่พระอาทิตย์จะตกดินไปแล้วนะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ไม่ได้ตกทางด้านหน้าเต็นท์เรานะ จะตกทางด้านหลังนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยตอนนี้ และก็หนาวด้วยนะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ทางด้านนู้นนะครับ เข้ามาเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมกันด้านบนนะครับ ถ้ามีเพื่อนบ้านนะเยอะแยะมากมายเลย นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวที่จะทำกับข้าวเย็นแล้วล่ะพี่กิ๊ฟก็ก่อไฟแล้วทางด้านนี้เดี๋ยวเราจะ ปิ้งไก่ครับนี่
ไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้ง นี่ไงหมักไว้แล้วเนี่ย
ปั๊บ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 นี
หมักไว้ 3,000 ปีนะ
่ กินทะลุจอครับ
ยังไม่ได้ย่างเลย
ก็กินหมากไง
นี่เรา
นี่ก็เป็นเวลายามเย็นแล้วนะคะ ได้เวลาประกอบอาหารของพวกเราแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะว่าพี่หนุ่มทำอะไรกันวันนี้ แทนแทนแทน <laughs> เรื่องปิ้งย่างไว้ใจพี่หนุ่ม
ไม่ รับรองว่าไม่ ไหม้อะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
ยังไม่สุกยังไม่สุกไฟอ่อนๆนิ่งๆตรงนี้เราก็ทำกับข้าวไปด้วยนะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยนะครับช่วงนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วก็จะเห็น ตรงเส้นขอบฟ้านะมันจะเป็นเส้นสี
สีทองใช่ไหม
สีอะไรดี จะชมพูก็ใช่นะหลากสีเลย
ใช่แล้ว
สวยๆกับ
สีส้มสีทองสี
ทิวเขาด้านล่างก็จะเป็นเหมือนหมอกนะ
ใช่
บรรยากาศค่อนข้างดีเลยตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในทาร์ปนะครับกับบรรยากาศเย็นๆตรงนี้ อากาศก็โอ้โหกำลังได้เลย นะเราก็รอไก่ย่างของเราแล้วก็พี่กิ๊ฟก็อุ่นข้าวครับ ครับตอนนี้เราก็ย่างไก่ เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่กิ๊ฟก็กำลังเตรียม จานนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารเย็นกันนะครับเป็นเมนูไก่ย่างนะแล้วก็ลูกชิ้นย่างนะครับตรงนี้ ย่างเองกับมือครับไหม้เองกับมือ
<laughs>
<laughs> นี่ข้าวก็ร้อนๆเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เราจะ ไปรับประทานอาหารเย็นกันดีกว่านะตอนนี้นะครับ หน้าเต็นท์ของเรานะ นี่ ก็มืดแล้วนี่เห็นไหมครับเริ่มมืดแล้วนะครับในกล้องก็อาจจะดูยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับแต่สถานที่จริงแล้วมืดแล้วนะครับ แล้วก็จะมี นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับก็เปิดไฟ อะไรกันนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยู่ด้านบนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกันนะครับ
อืม สวัสดีเจ้าจักจั่นน้อย
มาทำอะไรเนี่ย
มากินไข่ปิ้งกับเราใช่ไหม
<laughs> มาตัวเดียวแหละ
<laughs> ไม่ยอมไปด้วยนะ บินเล่นอยู่บนโต๊ะนี่แหละ
ครับตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็จะเข้านอนกันตอนนี้หนาวมากเลยนะพอดีมีเจ้าจักรจั่นน้อยมาทักทายเราตรงนี้ <laughs> ตาโปนเชียว
อืม <laughs>
<laughs> โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับ จาก ทางด้านหน้าเราทางด้านนี้นะครับเนี่ยทางช่วงนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทิวเขาแล้วก็จะมี สายหมอกนะครับ ก็ บรรยากาศช่วงนี้ก็กำลังหนาวเลย หนาวมากมายเลย กิ๊บก็ยังนอนอยู่ในเต็นท์นะครับ เราก็ออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวแล้วก็ ลมก็พัดมาเบาๆนะครับ สังเกตจากใบไม้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เดี๋ยวพี่กิฟ ตื่นนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารเช้านะฮะเล็กๆน้อยๆรับประทานกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทาง ไปกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว ก็ รอชมคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปกางที่ไหนนะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแถวนี้ครับ ก็พอประมาณนะครับ ครับตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเช้ากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อนะ เดี๋ยวยังไง เราจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเก็บเต็นท์กันก่อน ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางไปกางเต็นท์กันต่ออีกสถานที่หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว เราขอขนสัมภาระสิ่งของขึ้นไปที่รถก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ